ครับ ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องจิ๊กโก๋หินดินทรายกันอีกนะครับ วันนี้จะพามาชมการทำงานของรถขุดนะครับ เจ้าโกเบลโก้ SK สองศูนย์ศูนย์ รุ่นแปด superX นะครับ พี่ยักษ์สีฟ้าของเรานี่เองครับ นี่สุดหล่อประจำท่าทรายของเรานี่เองครับ วันนี้จะทำการขุด เปิดหน้าดิน แล้วก็ ขุดชั้นทรายเป็นทรายถมครับออกมากองไว้ก่อนครับ นี่เหมือนช้างเล่นน้ำเลยนะครับ นี่นะฮะ บริเวณพื้นที่ ที่เราทำการขุดทราย ในที่เอกสารสิทธิ์ของเรานะครับ เจ้า โกเบลโก้ SK สองศูนย์ศูนย์ นี่ก็ จะใช้เครื่องยนต์ฮีโน่นะฮะ เครื่องยนต์ฮีโน่ Direct Injection สี่สูบ ติด เทอร์โบชาร์จ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ จะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ให้กำลังที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะฮะ ที่ สองพัน รอบต่อนาที เร็วครับ ดินอ่อนๆนี่ เจ้าโกเบนี่สบายมากนะฮะ แต่ถ้าไปเจอดินพวกดินหินดินแข็งนี่ โกเบไม่สู้นะฮะ นี่ฮะ เล่นน้ำกันนะ นี่ฮะ เอาทราย ทรายมันปนดินนะฮะ ก็ต้องเอา คลุกเคล้ากับน้ำไปหน่อย แล้วก็เอามาตากเป็นทรายถมนะครับผม ปุงกีเขานี่จะ ศูนย์จุดแปด คิว นะฮะ แต่ถ้าหักตักตักเต็มเต็มพูนๆนี่ก็ ประมาณคิวนะฮะ ใบแท็ก แปดสิบ เซนครับ เนี่ย ตักแล้วก็มากองแบบนี้นะครับ เนี่ยกวนกวนกวนน้ำครับ กวนน้ำกับ ทรายให้เข้ากันครับ ให้ขี้โคลนให้ เศษดินหลุดครับ แล้วก็เอามาตากไว้นะครับ แน่ โกเบโก้นี่ไวมากนะฮะ ถ้าไปอยู่ใกล้ๆนี่จะได้ยินเสียงปั๊ม ทำงาน เสียงเพราะมากครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นชั้นทรายนะครับ ทรายแบบนี้เราไม่ได้กรองนะครับ เรา ตักออกมาเป็นทรายถม นี่ฮะ ถ้าจะกรองก็เป็นแบบนี้ฮะ ดูดจากเรือเข้าไปครับ ดูดจากเรือก็ อ่า ไปกรองข้างบนแล้วครับ อ่า นี่เป็นทรายกรองครับ แล้วก็แยกออกมาเป็นทรายหยาบ แต่ส่วนที่เราตักตรงนี้ก็ ถ้าเป็นเม็ดดีๆเราก็เอาไป เอาไปปน เอาไป mix นะครับ mix กับที่กรองที่ ที่ทำการกรองแล้วนะครับ เพื่อทำการ ไปร่อนอีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้เราเป็นทรายถมเลยนะครับ นี่ฮะ พระเอกของเราครับ พลขับมือหนึ่งของเราครับ ประจำท่าทรายของเราครับ สมหวังยังคอย นี่ฮะ ในส่วนที่ดินที่เราขุดนี่นะครับ เนี่ยครับ ของเดิมๆก็จะเป็นนี่สวนลำไยครับผม สวนมะม่วง สวนลำไย นี่ฮะ โอเคครับผม ก็วันนี้ก็นำเสนอ อ่า การทำงานของเจ้าโกเบลโก้รถขุดนะฮะ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ